ยังยืนยันเหมือนเดิมไหมครับ
ผมขอแหวกครับพี่นุ้ยแหวกคะแนนแบบว่าผมขอเลือกเป็นก้นละกัน
ขอสวน
คะแนนผมตามอยู่
ใช่
คะแนนตามอยู่ถ้าเขาถ้าเราตอบวันนี้คะแนนเราเท่ากันเหมือนเดิม
ใช่
ถ้าเกิดว่ามันพลิกเป็นก้นขึ้นมา
เรียบร้อย
แซงนำไปครับผม
ที่ใจเลย
งั้นมาลุ้นกันเชิญค่ะ
ตกลงซิกแพคสองคนนะครับ
แล้วก็กำก้น
กำก้นครับ
หนึ่งคน
เห็นก้นปั๊บ
นำเลย
เสร็จเรา
ใช่แล้วครับ
มาดูกันค่ะ
เอาละครับ อ้าวผู้ที่ตัดสินอยู่ตรงนี้แล้วนะครับระหว่างกล้ามเนื้อท้องซิกแพคนะครับหรือว่ากล้ามก้นนะครับ
ครับ
ชอบอันไหน กดเลือกไปเลยครับ
ซิกแพคทรงพลังค่ะเพราะว่าเวลาแบบอยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็ที่สำคัญรู้สึกฟินค่ะ บั้นท้ายที่แข็งแกร่งค่ะเพราะว่าเป็นบั้นท้ายเป็นจุดที่สังเกตง่ายที่สุดแล้วก็สามารถดึงดูดความสนใจเราได้มากที่สุดค่ะ เป็นซิกแพคทรงพลังค่ะเพราะว่ามันดูแข็งแรงแล้วก็ดูมีพลังของผู้ชายอะค่ะ
บั้นท้ายที่แข็งแกร่งค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบมองก้นผู้ชายเวลาใส่อะไรแล้วมันดูดีอะค่ะ
กล้ามท้องค่ะ
และแล้วซิกแพคทรงพลังครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตอบมากกว่า
แน่นอนนะฮะสำหรับชายหนุ่มที่จะพิชิตใจวันนี้นะครับคือคุณบี
เลือกพี่บีมนะคะเพราะว่าพี่บีมคือผู้ชายในฝันพี่บีมน่ารักแล้วก็ดูหล่อดูเท่ดีอะค่ะ
เป็นผู้ชายที่แบบดู look bad boy แต่ว่ามีความเป็นสุภาพบุรุษค่ะ
มีความจริงใจวันนี้ก็รักเลยค่ะ
ให้วันนี้คุณบีมสามารถพิชิตใจได้นะคะเชิญรับช่อดอกไม้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้โห วันนี้เราก็ได้รู้แล้วเนาะจริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ยเขาก็แอบมองเหมือนกันนะจ๊ะว่าผู้ชายเนี่ยหุ่นดีหรือเปล่าดูแลตัวเองหรือเปล่าเซ็กซี่หรือเปล่านะคะท็อปเองล่ะเป็นวัยรุ่นวัยใสได้อะไรจากการที่มาออกรายการบ้างครับ
โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โตทันพี่ๆเลยใช่ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะท็อป
แต่ว่าจริงๆแล้วก็มาเห็นแล้วก็เห็นได้ว่า พอเราเติบโตขึ้นไปเนี่ยเราก็คงจะเรียนรู้หลายอย่างจากหลายๆเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตอย่างเราใช่ผมคุยกับพี่บีมคุยกับพี่เต้ผมได้อะไรเยอะมากเบื้องหลังเวทีเขามีประสบการณ์ชีวิตที่ที่มากกว่าเราเยอะใช่ครับแล้วก็ได้ความพิธีกรจากพี่ทั้งสามคนแล้วก็รู้ใจสาวๆจากทั้งห้าสิบคนด้วย
ได้เยอะอยู่คนเดียวนะเนี่ย
เนอะเออคุณบีมล่ะคะวันนี้พิชิตใจแล้ว
ครับได้ทราบว่าบางทีผู้ชายเนี่ยนะครับเป็นเพศที่แบบชอบคิดไปเองหลงตัวเองนะฮะแล้วก็เห็นแก่ตัวนะครับบางทีไม่ได้มองถึงเพศตรงข้ามเลยว่าเขามีความคิดเหมือนเราทั้งนั้นแหละแต่เพียงแค่ด้วยสังคมเขาเลยไม่แสดงออกนะฮะฉะนั้นก็อยากให้ใจกว้างกันขึ้นนะครับแล้วก็เปิดรับความคิดใหม่ๆของผู้หญิงเยอะขึ้นครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจาก Poem จี สองพัน และ Royal Ivy Regatta ค่ะ
ครับผมขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสามท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กลับมาพบกันใหม่ครับกับ Women's Voice ภารกิจพิชิตใจทุกวันอาทิตย์บ่ายสี่โมงทางโมเดิร์นไนน์ทีวีครับ
ครับผมวันนี้เราลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
อยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาเอาอีกคนหนึ่งมาจะดีอย่างนั้นดีอย่างเงี้ยคนยิ่งดีอยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาจะได้เจอเต็มเต็มให้สักที